หยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพสู่ฝันอมตะฉายในปี 2020 ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีกำลังภายในตะกรานตาจาก Netflix Original ที่จะทำให้คุณร้องว้าวไปกับเทคนิคพิเศษฉากการต่อสู้อันน่าตื่นเต้นและที่สำคัญคงจะถูกใจสาวกคู่จิ้นหรือสาววายแน่นอน หยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพสู่ฝันอมตะเล่าเรื่องราวของชิงหมินปรมาจารย์หยินหยางที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์ของเขาให้เดินทางไปยังเมืองหลวงก็เข้าร่วมพิธีบูชาสวรรค์มอบพลังให้สัตว์วิเศษและปราบปีศาจอสรพิษที่กำลังจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหลังจากหลับไหลไปนานกว่า300ปีซึ่งแม้ว่าเขาจะมีความเก่งกาจในด้านการใช้เวทมนต์มากแค่ไหนก็ตามแต่ก็ยังมีเวทมนต์หนึ่งที่เขาไม่สามารถฝึกสำเร็จก็คือเวทมนต์การป้องกันซึ่งอาจารย์ของเขาก็ได้ย้ำนักย้ำหนาว่านี่คือสุดยอดเวทมนต์ที่ต้องฝึกให้ได้ ชิงหมินได้พบกับเหล่าสุดยอดปรมาจารย์จาก3ทิศประกอบไปด้วยปรมาจารย์ป๋อหยานักปราบปีศาจผู้ไม่อรุ่มอร่วยให้กับปีศาจแต่อย่างใด ปรมาจารย์นานเจียงนักปราบปีศาจสาวสวย และปรมาจารย์เหอโชนักปราบปีศาจผู้ชรา แต่ไม่ทันที่จะได้ทำพิธีบูชาสวรรค์และไม่ได้ปราบปีศาจปรมาจารย์โหโชกลับเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยพลังแห่งปีศาจเกษาที่แฝงตัวอย่างลับๆอยู่ในวังหลวง ดังนั้นปรมาจารย์ทั้ง3คนจึงได้ร่วมมือกับจอมเวทแห่งวังหลวงให้สืบคดีฆาตกรรมโดยมีองค์หญิงฟางเย่ผู้ควบคุมไปพร้อมๆกับการแยกย้ายไปปราบปีศาจเพื่อไปดึงพลังปีศาจไปมอบกับรูปปั้นสัตว์วิเศษที่จะทำหน้าที่ควบคุมปีศาจร้ายอสรพิษซึ่งซ่อนตัวอยู่ในใครคนใดคนหนึ่งในวังหลวงนี้ แต่เรื่องราวกลับมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเมื่อมีการฆาตกรรมในวังหลวงเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง แล้วมันก็คือฝีมือของปีศาจซึ่งแน่นอนว่าภายในวังหลวงจะต้องมีปีศาจแฝงตัวมาด้วย ชิงหมินจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของเขาในการสืบหาให้ได้ว่า ปีศาจจอมอสรพิษนั้นซ่อนตัวอยู่ในร่างของใคร เรื่องราวจะมีความซับซ้อนมากแค่ไหนเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้ทาง Netflix เลยครับ หยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพสู่ฝันอมตะฉบับเวอร์ชั่นสัญชาติจีนนี้ได้สร้างมาจากงานวรรณกรรมสุดคลาสสิกของญี่ปุ่นเรื่ององเมียวจิโดยมีหัวใจสำคัญของเรื่องก็คือการสืบหาคดีฆาตกรรมภายในวังหลวงไปพร้อมๆกับการยับยั้งปีศาจอสรพิษที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปีศาจที่ดุร้ายที่สุดและเป็นอมตะไม่ให้ออกมาทำร้ายผู้คน และแน่นอนว่าก็ต้องสอดแทรกเรื่องราวของความรักที่ไม่สมหวังอันเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อนเรื่องราวไปจนถึงโศกนาฏกรรมในท้ายที่สุด ดังนั้นอารมณ์โดยรวมของหนังจึงไม่ได้ออกมาแบบหนังแนวต่อสู้ไล่ฆ่าปีศาจเพียงอย่างเดียวแต่ยังสอดแทรกปรัชญาเกี่ยวกับความรักความผูกพันการยึดมั่นถือมั่นจากการมีชีวิตอมตะและรวมถึงการพลัดพรากเอาไว้ด้วยหากใครคิดว่าจะดูเอามันเพียงอย่างเดียวผมเชื่อว่าน่าจะผิดหวังกันบ้างละครับเมื่อเราชมหนังเรื่องนี้แล้วก็จะเกิดความรู้สึกสองอารมณ์ด้วยกันก็คือ บทที่เขาจะให้เราสนุกก็สนุกมากๆเลยครับฉากที่เขาต่อสู้กันก็ทำได้แบบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแบบแทบหายใจไม่ทันเลยนะครับแต่บทอารมณ์ที่เขาจะดึงช้าหรือดึงเศร้าก็ทำออกมาซะจนแบบว่าทำให้เราต้องหาวนอนไปบางครั้งเลยครับแต่สิ่งที่เราสะดุดตามากๆจากการชมหนังเรื่องนี้ก็คือคอมพิวเตอร์กราฟิกทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากตระการตามากครับไม่ว่าจะเป็นฉากเดินเหินอากาศงูร่างยักษ์โจมตีเมืองทำได้ค่อนข้างเนียนตาครับแต่อย่างไรก็ตามในความรู้สึกส่วนตัวของผมกลับรู้สึกว่าบางทีการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกมันมากเกินไปหน่อยครับและการใช้เวทมนต์ในแต่ละครั้งก็ทำให้อดคิดถึงการใช้เวทมนต์ของ Doctor Strange ไม่ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายสิ่งของไปมาการเปิดประตูมิติการเปิดประตูไปยังที่ต่างๆหรือแม้แต่รูปร่างหน้าตาของเวทมนต์ก็ไม่มีทางปฏิเสธได้เลยว่าได้รับอิทธิพลมาจาก Doctor Strange ไปเต็มๆเลยครับ แต่สิ่งที่ดูแล้วรู้สึกอึดอัดและค่อนข้างออกไปทางรำคาญก็คือความเชื่องช้าความอึดอัดของตัวละครกว่าจะเดินเหินได้แต่ละครั้งก็ slow motion ไปมาจนน่ารำคาญครับกินเวลาไปหลายวินาทีเลยทีเดียวการแต่งตัวของตัวละครนั้นก็ทำออกมาซะเน้นจนเสมือนว่ามันคือประเด็นสำคัญของเรื่องและหลายครั้งในฉากต่อสู้ถึงแม้ว่าจะมีความสวยงามในการออกแบบท่าทางแต่ก็ดึง slow motion เข้าไปอีกครับส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลื่นไหลเท่าที่ควรครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเขาค่อนข้างปล่อยปละละเลยไปสักหน่อยก็คือในหนังเขาต้องการให้ปรมาจารย์ไปไล่ล่าปีศาจเพื่อไปเอาดวงจิตของปีศาจของแต่ละตนนั้นไปมอบให้กับสัตว์วิเศษเพื่อเพิ่มกำลังในการควบคุมปีศาจอสรพิษแต่ในหนังก็ทำให้เห็นว่าปรมาจารย์แต่ละคนนั้นสามารถชนะปีศาจแต่ละตัวได้อย่างง่ายดายเลยครับเอาดวงจิตมาอย่างง่ายดายมากๆเลยครับมันไม่ลุ้นไม่ตื่นเต้นในตรงนี้เลยนะฮะและความง่ายดายนี้มันก็ส่งผลถึงตอนจบของท้ายเรื่องด้วยนะครับเพราะการปราบปีศาจอสรพิษที่ปรมาจารย์หยินหยางได้พูดเอาไว้ในตอนต้นเรื่องว่ามันเป็นอมตะมันไม่ตายมันฆ่ายากมันฆ่ายากขนาดที่ว่าปรมาจารย์หยินหยางก็ต้องตายด้วยพิษของมันแต่กลับกลายไปว่าเจ้าปีศาจตนนี้กลับสามารถถูกปราบลงได้โดยเหตุผลบางประการอันเป็นเหตุผลเดียวกับหนังโศกนาฏกรรมความรักหลายๆเรื่องนั่นแหละครับจะเรียกได้ว่ามันค่อนข้างซ้ำซากคลีเช่ก็ไม่ผิดเลยครับ และแม้เนื้อเรื่องจะเบาบางและมีเนื้อเรื่องอยู่น้อยมากนะครับแต่เขาก็สามารถสรุปปัญหาสรุปความต้องการและปัจจัยหลายๆอย่างที่ตัวละครหลายตัวได้กระทำลงไปค่อนข้างลงตัวครับแม้มันจะซับซ้อนบ้างและงงๆบ้างสักหน่อยก็ตามแต่ยังไงมันก็คงอยู่ในคอนเซปต์ของการรับใช้ความซื่อสัตย์ความรักและความพลัดพรากนั่นเอง หากจะพูดถึงตัวละครแล้วก็ชอบบุคลิกของปรมาจารย์ชิงหมิงช่างเป็นปรมาจารย์ปราบปีศาจที่มีจิตใจอ่อนโยนซะเหลือเกินรู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจปีศาจไปซะทั้งหมดแถมยังเฉลียวฉลาดมีความคิดความรอบคอบกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาซะอีกนะครับแต่นั่นก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าไม่มีสิ่งใดเลวร้ายไปซะทั้งหมดและในขณะเดียวกันก็ไม่มีสิ่งใดดีไปซะทั้งหมดครับแล้วท่านอาจารย์ก็ใส่เสื้อขาวตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับซึ่งหากเปรียบเทียบกับปรมาจารย์ป๋อหยานี่ก็มีทัศนคติที่เป็นเส้นตรงจนเกินไปเห็นปีศาจเป็นไม่ได้เลยครับจะฆ่าทิ้งซะอย่างเดียวแต่ก็อย่างว่าละครับเขามีความหลังฝังใจกับปีศาจอยู่ไม่น้อยซึ่งท่านอาจารย์ท่านนี้ก็ใส่ชุดสีดำตลอดทั้งเรื่องเอาเถอะครับบุคลิกของสองตัวละครนี้ที่ดูเหมือนว่าจะแตกต่างกันมากแต่มันก็เป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวนะครับตามหลักปรัชญาของหยินหยางพอดีเป๊ะเลยนะฮะเป็นอันว่าโอเคตรงตามชื่อเรื่องผ่านครับ สิ่งหนึ่งที่ผมดูแล้วหรือใครก็ตามที่ดูแล้วก็สามารถรับรู้ได้เลยโดยไม่ต้องมีแนวคิดว่าจะชอบหรือไม่ชอบอะไรทำนองนี้ก็ตามก็คือหนังเขาใส่ความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครคือปรมาจารย์ชิงหมิงกับปรมาจารย์ป๋อหย่าอย่างลึกซึ้งทั้งที่สองคนนั้นเจอกันได้ไม่นานนะครับแต่ก็มีการสร้างความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วแบบสุดๆแรกๆก็สู้กันจิกกัดกันไม่ไว้วางใจกันพูดจาเหน็บแนมกันมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันไม่ต่างกับพ่อแง่แม่งอนพระเอกนางเอกในละครนั่นแหละครับแต่สักพักก็รู้สึกมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นเหลือเกินเป็นห่วงเป็นใยกันซะเหลือเกินมีฉากเสียน้ำตาให้กันด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะแน่นแฟ้นอะไรขนาดนั้นมันทำให้อดคิดไม่ได้เลยว่านี่มันเป็นคู่จิ้นชัดๆใครเป็นสาวกแนวหนังหรือนิยายที่ไม่สามารถอธิบายความสัมพันธ์ในแบบชายชายหรือที่เราเรียกกันว่า วาย รับรองว่าจิกหมอนดูเลยทีเดียวครับยิ่งตอนจบด้วยนะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นสำหรับประเด็นนี้แล้วส่วนตัวผมอาจจะไม่ติดใจอะไรมากนักนะครับแต่ถ้าใครมาแนวอนุรักษ์นิยมหรือใครเคยได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในเวอร์ชั่นก่อนๆหรืออ่านนวนิยายเรื่องนี้ในเวอร์ชั่นต้นฉบับด้วยแล้วก็คงจะรู้สึกแปลกใจไม่น้อยเพราะเขาไม่น่าจะได้ใส่ประเด็นนี้ออกมาชัดเจนขนาดนี้ครับแต่ในส่วนตัวอีกเช่นกันนะครับผมว่ามันก็รู้สึกอ่อนโยนอ่อนหวานและให้ความรู้สึกกับหนังเรื่องนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ หากใครชอบภาพยนตร์กำลังภายในแฟนตาซี ที่เต็มไปด้วยเอฟเฟกต์งดงามตระการตา สอดแทรกเรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักสไตล์หนังจีน หยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพ สู่ฝันอมตะ เชื่อว่าคงจะตอบโจทย์ใครหลายคนได้ไม่ยาก โดยรวมแล้วดูสนุกครับ สามารถดึงเราให้ติดตามอยู่กับเรื่องได้ไม่วอกแวกตั้งแต่ต้นจนจบ แต่หากจะเปรียบเทียบกับภาพยนตร์จีนฮ่องกงกำลังภายในทำนองเดียวกันนี้ อย่างเช่นเรื่องเดชนางพญาผมขาวที่ฉายในปี 1993 หรือตำนานเดชนางพญางูขาวที่ทำออกมาแล้วหลายเวอร์ชั่น ก็คงจะยังสู้เขาไม่ได้นะครับ ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ หยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพสู่ฝันอมตะเอาไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ The Yin Yang Master ฉายในปี 2021 จาก Netflix Original ในชื่อภาษาไทย หยินหยางศึกมหาเวท ภาพยนตร์ที่จะนำทุกคนเข้าไปสู่โลกแห่งเวทมนต์และปีศาจอันตรการตา มาพร้อมกับฉากแอคชั่นสุดมัน และคอมพิวเตอร์กราฟิกในระดับมืออาชีพ ไม่แพ้กับระดับฮอลลีวูด นี่คือหนังจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่จะประกาศให้โลกรับรู้ว่าฝีมือของชาวเอเชียนั้นไม่แพ้ชาติใดในโลก หยินหยางศึกมหาเวทว่าโดยเรื่องราวที่ครั้งหนึ่งปีศาจกับมนุษย์อาศัยอยู่รวมกันในแผ่นดินใหญ่ ครั้งหนึ่งปีศาจงูเก้าหัวได้ตั้งตนเป็นใหญ่ ยกไพร่พลปีศาจต่อสู้กับมนุษย์ จนทำให้ปรมาจารย์หยินหยางได้สร้างกระบี่ถูซานขึ้นมา แล้วก็ตัดหัวหลักเจ้างูปีศาจขาดไปครับ แม้ว่าร่างกายจะสูญสลายไปแล้ว แต่ดวงจิตของจอมปีศาจยังคงอยู่ ปรมาจารย์หยินหยางจึงได้ผนึกดวงจิตของจอมปีศาจและเหล่าปีศาจทั้งหลายเอาไว้ที่สำนักหยินหยางที่หอผนึก โดยมีศิลาเกตควบคุมวิญญาณปีศาจเหล่านั้นทั้งมวล ส่วนเจ้าปีศาจที่เหลือรอดก็กลับไปอยู่ในเมืองของปีศาจครับ หลังจากนั้นโลกของมนุษย์กับโลกของปีศาจก็แยกกันออกโดยสิ้นเชิง ส่วนหอผนึกในสำนักหยินหยางเหล่าบรรดาอาจารย์และลูกศิษย์ของสำนักหยินหยางก็ผลัดกันสวดมนต์สะกดวิญญาณสืบเนื่องกันมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนกระบี่ถูซานที่ฆ่าจอมปีศาจก็ไปอยู่ในโลกแห่งปีศาจครับ เก็บเอาไว้ในที่ไม่มีใครหาเจอ กาลเวลาล่วงเลยผ่านไป คืนหนึ่งที่สำนักหยินหยางเกิดเหตุที่หอผนึกปีศาจศิษย์สำนักหยินหยางตายเกลื่อนหอเลยครับ เหลือแต่เพียงชิงหมิงผู้เดียวซ้ำร้ายบรรดาอาจารย์และไปหนี นายท่านของสำนักหยินหยางเข้ามาพบ ต่างก็คิดว่าชิงหมิงเป็นผู้ก่อเหตุปลดปล่อยเหล่าบรรดาปีศาจออกมา และก็ฆ่าพี่น้องสำนักหยินหยางจนตายเรียบ และที่สำคัญที่สุดก็คือฆ่าศิษย์พี่ที่ชื่อว่าฉีมู่ตายไปด้วยครับ เมื่อชิงหมิงอธิบายก็ไม่มีใครเชื่อ ก็ต้องจำเป็นต้องออกจากสำนักไปอยู่ในป่า และอนุเคราะห์เหล่าปีศาจดี เพียงลำพังถึง 7 ปีเลยครับ วันหนึ่งหยวนป๋อหยาองครักษ์หลวงชั้น 7 ได้นำขบวนเหล่าทหารคุ้มกันเครื่องราชบรรณาการไปถวายแด่กษัตริย์แต่ระหว่างเดินทางอยู่ในป่าก็เจอเหล่าปีศาจเข้ามาจู่โจมครับชิงเครื่องราชบรรณาการและก็ได้ปรับมือกับชิงหมิงแต่ก็ไม่อาจสู้กับชิงหมิงผู้เป็นยอดแห่งคาถาอาคมได้นะครับเมื่อกลับถึงวังจึงถูกลงโทษโดยการตัดยศแต่ก็มีข้อแม้ว่าหยวนป๋อหยาต้องนำตัวผู้ชิงเครื่องราชบรรณาการกลับมาเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ได้ครับมีวันหนึ่งเหล่าปีศาจนกก็ได้เข้าไปชิงศิลาเกตจากสำนักหยินหยางซึ่งเป็นการชิงที่สำเร็จซะด้วยนะครับแต่ในระหว่างกำลังจะบินหนีไปนั้นไปหนีได้ใช้ธนูอาคมยิงจนตกลงในกลางป่าเหล่าบรรดาปีศาจของชิงหมิงก็เข้าชิงศิลาเลยนะครับเจ้าพังพรปีศาจตนหนึ่งก็กลืนศิลาเกตเข้าไปจากนั้นก็มีอาการปางตายจึงต้องช่วยกันแบกไปให้ชิงหมิงรักษาครับ ชิงหมิงดูปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าเจ้าปีศาจพังพรกลืนอะไรเข้าไปในท้องและนี่ถึงเวลาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองมันจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาไม่ได้ฆ่าศิษย์พี่ชิงหมิงจึงจำเป็นต้องเดินทางเข้าไปในดินแดนของปีศาจเพื่อไปสืบหาความจริงและก็ไปนำกระบี่ถูซานกลับมาต่อสู้กับปีศาจครับ เรื่องราวของชิงหมิงและหยวนป๋อหยาจะเป็นอย่างไรเมื่อไปผจญภัยในแดนของปีศาจใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการชิงศิลาเกตเพื่อไปปลดปล่อยเจ้าจอมปีศาจงูเก้าหัวชิงหมิงและหยวนป๋อหยาจะร่วมมือกันหยุดยั้งเหตุการณ์ร้ายนี้ไปได้หรือไม่ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เลยครับ หยินหยางศึกมหาเวทเป็นภาพยนตร์แฟนตาซีกำลังภายในจากแผ่นดินใหญ่นะครับที่เข้าฉายทาง Netflix ซึ่งตอนแรกเองที่หนังประกาศว่ากำลังจะฉายนั้นผมก็รู้สึกว่าก็เพิ่งดูหยินหยางไปเมื่อต้นปีนี้เองนะครับซึ่งก็อยู่ในชื่อหยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพฉายในปี 2020 ซึ่งก็เป็นหนังจีนกำลังภายในที่มีความสนุกสนานเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวแต่ก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเวอร์ชั่นใหม่นี้จะเทียบและมีความสนุกกับเวอร์ชั่นเก่าได้หรือไม่ซึ่งก็บอกตามตรงว่าเทียบได้แน่นอนครับและก็ดีกว่าเวอร์ชั่น 2020 ด้วยซ้ำ ซึ่งตัวผมเองนะครับเชื่อมั่นว่าหากใครได้ดูก็จะต้องชื่นชมกับความตั้งใจที่หนังได้มอบความสนุกสนานและความบันเทิงที่หนังมอบให้กับเราในเวอร์ชั่น 2021 นี้ซึ่งมีความตื่นตาตื่นใจกับ special effect ที่ตะกรานตาการออกแบบต่างๆนะครับการออกแบบโลกของปีศาจทำได้ดีการใช้สีสันในภาพยนตร์ก็ทำได้เนียนตามีความสวยงามมากๆเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินเจริญใจได้มากที่สุดก็คือการออกแบบปีศาจทั้งหมดซึ่งมีอยู่นับร้อยนับพันตัวเลยนะครับซึ่งแต่ละตัวมีรายละเอียดที่น่าสนใจบางตัวก็ออกแบบมาซะน่ารักบางตัวก็ออกแบบมาได้น่ากลัวตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะครับเอาเป็นว่าแค่ดูเจ้าปีศาจต่างๆนานาที่เดินสวนกันไปสวนกันมาก็เพลิดเพลินใจแล้วครับในด้านเทคนิคพิเศษและการออกแบบนั้นมี10ให้10คะแนนเต็มแน่นอนครับ ส่วนตัวบุคลิกของชิงหมิงพ่อพระเอกของเราในเวอร์ชันนี้ไม่ได้เป็นคนเรียบนิ่งมีบุคลิกเป็นคนชอบซุกซนเจ้าเล่ห์และมีคุณธรรมอยู่ในใจมากเลยนะครับเรื่องการใช้เวทมนต์นี่เฉียบขาดเก่งกาจและมีไหวพริบดีดูแล้วก็มีพลังความสามารถของเขานั้นก็มากกว่าเจ้าสำนักของหยินหยางซะอีกนะครับหากเปรียบเทียบกับเวอร์ชันหยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพที่ใช้ในปี 2020 ส่วนตัวของผมเองแล้วชอบบุคลิกของชิงหมิงในเวอร์ชันนี้มากกว่าครับ มีจุดหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับดีกว่าบุคลิกของชิงหมิงซะอีกก็คือหนังทำให้เห็นว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้เป็นมนุษย์แท้ๆแต่เป็นลูกครึ่งลูกมนุษย์ลูกปีศาจเขาสามารถเลือกที่จะเป็นปีศาจที่มีพลังสูงส่งก็ได้หรือเลือกที่จะเป็นมนุษย์ที่มีพลังต้อยต่ำก็ได้ครับแต่วิธีการเลือกของเขานั้นมีความหมายมากกว่าที่เขาจะเลือกเป็นตัวอะไรแต่ชิงหมิงเลือกว่าควรจะทำอะไรครับ และบุคลิกของหยวนป๋อหยาในเวอร์ชันนี้แม้จะเป็นองครักษ์ชั้น 7 แต่ฝีไม้ลายมือในการต่อสู้นั้นเป็นรองชิงหมิงมากๆครับเวลาที่ทั้งสองพบกันในครั้งแรกนั้นหยวนป๋อหยาแพ้แบบไม่เป็นท่าและน่าอับอายไม่ใช่น้อยเลยนะฮะหนังทำให้เราเห็นตัวละครตัวนี้ว่าได้เรียนรู้เรื่องราวโลกของเวทมนต์และโลกของปีศาจจนท้ายที่สุดเขาก็สามารถปรับตัวได้ว่าความดีความเลวนั้นไม่ได้วัดกันตรงที่ความเป็นมนุษย์หรือความเป็นปีศาจแต่ก็วัดกันตรงที่จิตใจซึ่งต่างกับเวอร์ชั่นหยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพที่ตัวละครตัวนี้เป็นปรมาจารย์ปราบผีที่มีความสามารถเก่งกาจมากๆเลยครับ และก็ขอบอกก่อนว่าตัวละครชิงหมิงและหยวนป๋อหยาในเวอร์ชัน 2021 นี้เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กันทางใจในแบบเวอร์ชัน 2020 นะครับเพราะฉะนั้นคนดูโดยเฉพาะกลุ่มสาวๆวายไม่ต้องจิกหมอนดูนะครับส่วนตัวแล้วผมชอบความสัมพันธ์แบบหลวมๆฉบับเวอร์ชันนี้มากกว่าครับ และจุดหนึ่งที่มันติดอยู่ในใจผมหลังจากดูหนังเรื่องนี้จบแล้วก็คือนี่มันคือหนังจีนแฟนตาซีกำลังภายในที่ผมดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นติ่งหนังมาเวลแท้ๆแสดงออกมาให้เห็นในหลายรูปแบบเช่น การใช้พลังในการสร้างโล่เป็นเกราะป้องกันตัวเองนั้นมันก็เหมือนกับคาถาโล่ใน Doctor Strange ชัดๆการต่อสู้ภายในอาคารแห่งหนึ่งระหว่างชิงหมิงกับไปหนีก็มีการทำให้อาคารแห่งนั้นบิดเบือนความเป็นจริงนี่ก็เหมือนกับการต่อสู้ในเรื่องของ Doctor Strange ด้วยครับ อีกจุดหนึ่งก็คือการที่ตัวละครหลักเคลื่อนย้ายตัวเองจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งหรือการหายตัวนะครับก็คือการเสกคาถามันก็เหมือนเรื่องราวของทอเทพเจ้าสายฟ้าเป็นการเลียนแบบการเปิดประตูไบฟอสชัดๆและก็ฉากการต่อสู้ระหว่างตัวละครเอกตัวหนึ่งกับปีศาจสีแดงดูแล้วมันก็เหมือนกับฉากการต่อสู้กันระหว่างทอกับฮักในสนามแข่งขันการต่อสู้ในเรื่องทอแร็กนาร็อกเลยครับส่วนฉากแอคชั่นที่มีการต่อสู้กันแบบรุนแรงต่อยเตะกันแต่ละทีคนพุ่งกระเด็นไปชนภูเขาบ้างชนอาคารบ้านเรือนบ้างซึ่งมันก็เหมือนกับฉากแอคชั่นในการต่อสู้ของ The Avengers เรียกได้ว่าหากเราดูหยินหยางศึกมหาเวทในฉบับ 2021 มันก็ทำให้เราหวนคิดถึงหนังในจักรวาลมาเวลด้วยครับ หยินหยางศึกมหาเวทแม้จะมีช่วงเวลาในการฉายถึงเกือบ2ชั่วโมงแต่ก็เป็น2ชั่วโมงที่ไม่มีความน่าเบื่อเลยนะครับดำเนินเรื่องเร็วกระชับฉับไวช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเรื่องก็คือช่วงศึกสุดท้ายเขาเริ่มตั้งแต่40นาทีสุดท้ายของเรื่องเลยนะครับจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในหนังที่สะกดให้เราตั้งหน้าตั้งตาดูอยู่กับหน้าจอทีวีได้ราวกับมีเวทมนต์จริงๆเลยครับ ส่วนในแง่ปรัชญาของเรื่องก็ถือว่านำเสนอออกมาได้ดีเขาได้พูดถึงเรื่องราวของชาติกำเนิดประมาณว่าคนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้แต่ก็สามารถเลือกในการใช้ชีวิตได้เลือกในสิ่งที่เราจะเป็นได้ความคิดความเลวความดีนั้นไม่ได้วัดกันตรงที่ชาติกำเนิดวัดกันตรงที่การกระทำนั่นเองครับ โดยส่วนตัวแล้วแม้ว่าหนังจะมีความดีงามในหลายๆแง่มุมแต่ก็มีจุดที่ทำให้หักคะแนนได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะจุดหักเหของเรื่องที่ทำให้เห็นว่าตัวละครหลักตัวหนึ่งเปลี่ยนไปจากคนดีเป็นคนเลวผมว่าตรงนั้นมันยังไม่ส่งพลังมากพอที่จะทำให้ใครเปลี่ยนแนวคิดและบุคลิกไปอย่างนั้นได้ครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือเหตุผลมันเบาบางมากๆเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อสู้กันในศึกสุดท้ายแม้จะมีความสนุกแต่มันก็ไม่สุดครับมันหยุดพูดกันซะเยอะไปหน่อยและตัวบอสใหญ่แม้มันจะมีความเก่งกาจมีพลังและมีตัวช่วยเสริมพลังมากมายแต่มันก็ไปถึงจุดจบที่ง่ายเกินไปครับไม่สมกับการรอคอยในการต่อสู้เลยนะฮะเนื้อเรื่องของเขาก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเกินไปนักแล้วเขาก็ไม่ต้องการที่จะซ่อนตัวร้ายเอาไว้มากมายขนาดนั้นดังนั้นใครมาสายเดาทางบอกเลยว่าเดาทางได้แน่นอนเลยครับ กล่าวโดยสรุปหยินหยางศึกมหาเวทคือภาพยนตร์แฟนตาซีกำลังภายในที่มีความตื่นเต้นตระการตาในด้านภาพและการออกแบบเนื้อเรื่องสนุกสนานน่าติดตามและมีบทสรุปที่ค่อนข้างน่าสนใจมากครับเชื่อว่าหากใครชอบดูหนังแนวแฟนตาซีเช่นนี้จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ดังนั้น Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Yinyang Master หยินหยางศึกมหาเวทเอาไว้ที่ 8.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวดีๆครั้งต่อไปในโอกาสหน้านะครับขอบคุณครับ